สวัสดีครับ ผมจีฮะเจไดช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale wcf ครับ คลิปนี้มาแนะนำหนังสือ One Piece เล่มนี้ครับผมนี่ฮะ One Piece Novel Heroines นะครับผมนี่ครับ ออกมานานพอสมควรแล้ว แต่เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะฮะ เล่มนี้นะครับก็จะเป็นนิยายนะฮะไม่ใช่การ์ตูนนะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ บาทนะครับแล้วก็มีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน้านะครับผม แล้วก็เนื้อเรื่องตัวนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยเหมาะกับใครเออถ้าถามว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากจะรู้เรื่องราวของตัวละครต่างๆนะครับที่ไม่ได้อธิบายในหนังสือมังงะนะครับ เนื้อเรื่องเหตุการณ์ระหว่างนั้นนะครับ มันจะเขียนอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนของสาวๆนั่นเองครับ มีอยู่ สี่ ตอนหลักๆนะครับผม ตอนแรกก็คือตอนของนามิไปช้อปปิ้งนะ เออนะครับผม ถามว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็คือคุณรู้ไหมครับว่า นามิอ่ะทำไมต้องแต่งตัวแบบนั้นในเรื่องครับ เออเล่มนี้จะบอกเลยว่าทำไมนามิต้องแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็การไปช้อปปิ้งของนามิอ่ะเจออะไรบ้าง เออแล้วนามิชอบอะไรบ้าง อันเนี้ยจะบอกในเล่มนี้เลยครับผม อืมนะครับ ส่วนตอนที่สองนะครับจะเกี่ยวกับนิโคโรบินครับในช่วงที่ไปฝึกสองปี เออแล้วก็กำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนๆที่เกาะซาบอนดี้นะครับ อยู่บนเรือของดากอนนะครับ ดากอนมาส่งนะ เออ นี่ครับ อยู่ในนี่เลย อธิบายในนี้เลยนะครับผม ซึ่งเรื่องราวต่างๆที่อยู่บนเรือขณะนั้นนะครับ ก็จะมีการไขปริศนาเกี่ยวกับวัตถุโบราณนะครับผม ซึ่งร่วมกับซาโบ แฮก แล้วก็โคล่านะครับ แถมเรายังได้รู้ด้วยว่าบนเรือของดากอนเนี่ยเขาอยู่กันยังไง เออ พวกดากอนอยู่ยังไง พวกซาโบเขาอยู่ไง แล้วความปฏิบัติตัวพฤติกรรมอ่ะเป็นยังไง คือคณะปฏิวัติอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆจะรู้ข้อมูลในนี้เลยนะ เออ นะครับผม ไม่อยากสปอยเยอะครับ เดี๋ยวให้ไปอ่านเองนะฮะ แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องที่สามครับ เป็นเรื่องของเจ้าหญิงวีวีนั่นเองครับ อาราบัสตานะครับ หลังจากที่พวกลูฟี่เนี่ยได้ช่วยอาณาจักรนี้แล้วนะครับ วีวีเขาทำอะไร เออ แล้ว โคซาที่เป็นคณะปฏิวัติเพื่อนของวีวีอ่ะเขารู้สึกยังไง ตอนนี้เมืองเป็นยังไง อันนี้อธิบายเลยครับว่าเหตุการณ์ต่างๆอ่ะ หลังจากเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มีเรื่องความรักของวีวีด้วย เออ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มาถึงตอนสุดท้าย อันเนี้ยผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเพโลนานะครับ ที่ไปอยู่กับมีฮอกตาเยียว แล้วก็มีโซโลด้วย เออ คือเนื้อหาเรื่องมัน คือเนื้อหามันน่าสนใจมากครับ คือตอนที่โซโลไปฝึกกับมีฮอกอ่ะ กับเพโลนานะ เขาทำอะไรกันบ้าง แล้วความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับผม โซโลกับเพโลนาเป็นแบบไหน มีฮอคกับเพโลน่าเป็นแบบไหน แล้วก็โซโลกับมีฮอคเป็นยังไง เออ อยู่ในนี้นะครับผม แล้วก็กิจกรรมที่เขาทำในแต่ละวันจะเป็นจะมีอะไรบ้าง คือเล่มนี้เขียนบอกไว้นะฮะ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ชอบสไตล์นี้นะ โหผมผมแนะนำเลยให้ซื้อนะครับ คือมันเหมาะกับ คนแบบนี้มากๆนะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ